สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับคอลัมน์นี้ก็อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้คุณเปลวให้ชื่อว่าประตูทักษิณเสี่ยงตาย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่า ทักษิณเนี่ยนะครับ อืม ไม่ได้เป็น เพียงแค่หมากในกระดานเกมการเมืองเท่านั้นนะครับ คือเท่าที่จับทิศทางเนี่ยเหมือนกับถูกวางไว้ในตำแหน่งหมาก ในกระดานเปลี่ยนเกมการประเทศถึงขนาดนั้นเลยครับ ที่เรียกทักษิณว่านักโทษเทวดาเนี่ยไม่ผิดหรอกครับ ดังนั้นเนี่ยในความเป็นมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยก็อย่าไปเดาเส้นทางเทวดาซะยากเลยครับ เพราะว่าเทวดาเนี่ยยามไปไหนเหาะเหินเดินด้านเมฆไปส่วนมนุษย์มุดท่อเดินถนนปนกับหมาจะทันได้ยังไงล่ะครับได้แต่เดาไปเปะปะเปะปะไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละครับ อย่างที่ตื่นเต้นกันตอนนี้ว่าเห็นทีทักษิณเนี่ยอดออกจากคุกกลับไปนอนจันทร์ส่องหล้าหลังจากได้รับการพักโทษตอนกลางกุมภาพันธ์นี้ซะแล้วนะครับเพราะว่าตำรวจเขาต้องอายัดตัวไว้ต่อที่เรือนจำ ตั้งแต่วันที่เดินทางกลับเข้ามาเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นผู้ต้องหาในความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยไปพูดคำที่ไม่สมควรที่เกาหลีใต้ เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ ผมว่าประเด็นนี้เนี่ยคนที่รักทักษิณ ไม่ต้องหวั่นใจ วิตกหรอกครับ คนชังทักษิณก็ไม่ต้องไปสมน้ำหน้าหรือว่าไปสะใจเขานะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเทวดาว่าด้วยทันทิพย์เราชาวมนุษย์แค่ตามดูบทบาทลีลาตำรวจอัยการและก็ราชทัณฑ์เข้าไปนะครับ ว่าบทที่เขาเล่นเนี่ย ขึ้นต้นกับลงท้ายมันใช่หนังเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับถึงตอนนั้นถ้าเกิดใครจะดีใจจนกรี๊ดสลบก็เอาเถอะครับหรือว่าใครจะสวมผ้าใบกับใจถึงถึงจะไปเอ็กซ์ไซส์กันก็ค่อยว่ากันไปตามเหตุปัจจัยหนุนนำนะครับ ผมจำได้ว่าตั้งแต่วันที่สิบเก้ากันยาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย วันที่ทักษิณ หรือว่านายกทักษิณก็แล้วแต่นะครับวันนั้นกลายเป็นสัมภเวสีไป ยู เอ็น แล้วกลับประเทศไม่ได้เพราะว่าถูกบิ๊กบังเนี่ยยึดอำนาจ จนถึงเมื่อปีกลาย วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่งเครื่องบินส่วนตัวมาลงที่บนหกดอนเมืองแล้วก็เข้าสถานที่รับรองในคุกพอเป็นพิธีไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นแหละครับจากนั้นก็เหาะออกมากลางดึกขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็สิบเจ็ดปีเต็มๆนะครับ เพิ่งจะเห็นบทบาทอัยการชนิดที่เคลียร์ชัดจัดเต็มต่อนายทักษิณกับคดีที่ค้าง ก็เมื่อวานนี้แหละครับ วันที่หกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพิ่งจะเห็นเมื่อวานนี้เอง จัดเต็มจนอดระแวงไม่ได้นะครับว่าหน้าฉากที่จริงจังเนี่ยมาจากเบื้องหลังที่ซ่อนเร้นอยู่หรือไม่ เพราะอะไรครับก็เพราะว่าไม่เคยเห็นการแถลงครั้งไหนของอัยการเนี่ยจะกระตือรือร้นด้วยอยากแถลงแจกแจงอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับ โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดชื่อประยุทธ์เพชรคุณ แถลงออกมาเป็นฉากๆเลยนะครับบอกว่านายทักษิณชินวัตร ถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเมื่อวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนจากกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามทางเทคโนโลยี ข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายและร่วมกันเข้าสู่คอมพิวเตอร์ด้วยข้อความอันเป็นเท็จ เหตุเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่กรุงโซลเกาหลีใต้และประเทศไทยต่อเนื่องกัน ซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ ซึ่งอัยการสูงสุดเนี่ยมีอำนาจรับผิดชอบคดีและคำสั่งทางคดีเห็นควรสั่งฟ้องเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คดีนี้เนี่ยนะครับ มีอายุความ สิบห้า ปีด้วยกัน จะขาดอายุความวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดำเนินการออกหมายจับต่อศาลอาญาตั้งแต่วันเกิดเหตุ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนายทักษิณเนี่ยเดินทางกลับเข้ามาพนักงานสอบสวนก็นำหมายจับไปแจ้งอายัดตัวกับกรมราชทัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด มกราคมปีนี้แหละครับ อัยการกับตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาให้กับนายทักษิณได้รับทราบกันนายทักษิณให้การปฏิเสธและยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด มีการบันทึกคำให้การของนายทักษิณและหนังสือร้องขอความเป็นธรรมอยู่ด้วยนะครับ ขณะนี้เนี่ยก็อยู่ที่สำนักงานคดีกิจการอัยการสูงสุดเพื่อส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณาเพื่อมีความเห็นทางคดีต่อไป คดีนี้ก็เคลียร์ชัดนะครับว่าตำรวจปราบปรามทางเทคโนโลยีและอัยการเนี่ยทำสำนวนคดีเรียบร้อยตามขั้นตอน ไม่ได้ส่อว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คดีก็เดินไปจนถึงขั้นอัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปแล้วนะครับแจ้งอายัดตัวทักษิณที่เรือนจำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าออกจากคุกวันไหนเนี่ยรับตัวไปฟ้องคดีต่อศาลอาญาในความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองทันที เมื่อวานนี้ครับ วันที่หกกุมภาพันธ์เช่นกัน อธิบดีกรมราชทัณฑ์ชื่อว่านายสหการเพชรนรินทร์ แถลงเหมือนกันนะครับเรื่องนักโทษเข้าเกณฑ์ได้รับการพักโทษ ผมก็ฟังท่านขี่ม้ารอบเมืองแถลงก็พอจะจับความได้นะครับว่าในจำนวนนักโทษเข้าเกณฑ์ที่ได้รับการพักโทษเนี่ยมีชื่อของนายทักษิณชินวัตรในรวมอยู่ด้วย ราวๆสักยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้แหละครับทักษิณเนี่ยจะได้กลับไปนอนจันทร์ส่องหล้าตามเงื่อนไขคืออายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปเจ็บป่วยแล้วก็รับโทษมาแล้วหนึ่งในสามของโทษหนึ่งปี แฟนานุแฟนทั้งหลาย ส่วนหนึ่งก็ดีใจแหละครับ ชื่อทักษิณเนี่ยได้ออกจากคุกแต่อีกส่วนหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าถูกอายัดตัวไว้ดำเนินคดีต่ออาจจะต้องนอนคุกที่โรงพยาบาลตำรวจต่อก็ได้ แต่ผมว่านะไอ้ประเด็นนี้เนี่ยมันจิ๊บจ้อยครับไม่ต้องไปห่วงเขาแล้วครับขนาดติดคุกยังติดแต่ชื่อเลยตัวไม่ต้องนอนคุกเลยแม้แต่นาทีเดียว แล้วนี่แค่ขั้นตอนเป็นผู้ต้องหาเนี่ยจะต้องนอนคุกมันมันจะไม่จักกะจี้ไปหน่อยเหรอครับป่านนี้ตำรวจไม่แย่งกันทำการประกันตัวให้จนหัวชนกันตายไปแล้วเหรอครับเนี่ย อัยการจะส่งฟ้องศาลวันไหนก็นัดไปพร้อมกันที่ศาลวันนั้นแหละครับอย่างที่ทำกันเป็นปกติทุกวันนี้มันก็จบเรื่อง ฉะนั้น ประเด็นถูกอายัดตัวแล้วกลัวจะไม่ได้กลับไปนอนบ้านเนี่ยเลิกคิดไปได้เลยนะครับ ส่วนประเด็นที่สองโฆษกอัยการสูงสุดแถลงอย่างนี้ครับบอกว่าตอนนี้ทักษิณเนี่ยทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด เรื่องอยู่ในขั้นตอนสำนักงานคดีกิจการอัยการสูงสุดส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณาเพื่อมีความเห็นทางคดี ว่าที่ทักษิณร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยฟังขึ้นหรือฟังไม่ขึ้นยังไง ถ้าเกิดว่าฟังไม่ขึ้นเนี่ยก็สั่งฟ้องตามเดิมนั่นแหละครับถ้าฟังขึ้นก็อาจจะสั่งไม่ฟ้องก็ได้ฉะนั้นยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะครับ นั่นคือระหว่างพิจารณาคำร้องขอความเป็นธรรม บวกกับเป็นผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวจากพนักงานสอบสวนก็ชัวร์แล้วครับไม่มีเหตุอันใดที่ทักษิณเนี่ยจะออกจากโรงพยาบาลแทนการออกจากคุกเหมือนกับนักโทษคนอื่นกลับไปนอนบ้านไม่ได้นะครับ ผมถึงว่าสิครับ ในความเป็นนักโทษเทวดาของทักษิณเนี่ยโทษของเขาจึงอยู่ในระดับที่เรียกว่าเทวทัณฑ์ ฉะนั้นกับทักษิณเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคดีใดๆมันเป็นเรื่องนอกเหนือความคาดหมายของสามัญมนุษย์จะเอาเกณฑ์คุกกรมราชทัณฑ์มาปรับใช้กับเขาเนี่ยคงไม่ได้หรอกครับ แต่ที่ควรจะต้องรู้ไว้อย่างหนึ่ง ว่าเทวดายังไงก็ต้องอยู่ใต้กฎมนุษย์ข้อหนึ่งนะครับที่บอกว่าเมื่อไปสถิตอยู่ที่ใดถ้าเจ้าบ้านถ้าเจ้าของสถานที่นั้นเขาไล่เทวดาตนนั้นก็อยู่ไม่ได้นะครับต้องไปอยู่ที่อื่นทันทีเหมือนกัน อย่างบ้านที่เราอาศัยอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเทวดาเจ้าที่อยู่แล้วไม่ให้คุณเจ้าของบ้านก็ออกปากไล่เทวดาเจ้าที่เนี่ยต้องไปทันทีเหมือนกันนี่เป็นกฎบังคับใช้กับเทวดาฉะนั้นเทวดาที่อยู่กับสังคมมนุษย์ก็ต้องสังวรในประเด็นนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยู่เหนือหัวชาวบ้านเขาร่ำไปเนี่ยแถมมีแต่ร้ายไม่ให้คุณเขาก็พากันใส่รองเท้าผ้าใบกับใจถึงๆแล้วก็ออกมาขับไล่กันมากๆวันไหนเทวดาตกสวรรค์ชั้นสิบสี่เอาได้ง่ายๆนะครับ อย่าทำเป็นกระหยิ่ม ยิ้มลำพองไปเลยครับโดยหลงคิดว่าบ้านเมืองนี้ ชาวประชาทอดธุระกันไปหมดแล้วบ้านเมืองอยู่ในกำมือข้าแล้วใครจะขึ้นช้างลงม้าก็ช่างโกงเอาตังมาแบ่งทุกคนก็พร้อมที่จะเปลี่ยนจากแช่งเป็นชื่นชมได้โอกาสเนี่ยมีให้กับทุกคนนั่นแหละครับ แต่ว่าจะดีจะร้ายมันอยู่ที่ว่าคนนั้นใช้โอกาสไปในทางไหนและก็ใช้โอกาสแบบไหน เหมือนลมไม่เคยพัดตามใบเรือนะครับ มีแต่เรือเท่านั้นแหละครับที่ต้องปรับใบเรือไปตามทิศทางของลม ผมยอมรับได้นะครับและผมก็ยินดีที่คุณทักษิณเนี่ยจะพ้นโทษคุก แต่วันที่ได้รับการพักโทษเนี่ยทักษิณจะออกประตูไหนครับ ระหว่างสภาพเทวดาเหาะข้ามหัวทุกสถาบันอำนาจอธิปไตยไทย ออกทางประตูสวรรค์ชั้นสิบสี่กับสภาพนักโทษในเรือนจำเดินออกจากประตูคุกเลือกเอานะครับประตูสวรรค์กับประตูเรือนจำนี่คือประตูเสี่ยงทายครับ ทักษิณจะเป็นเทวดาที่ประชาชนเกลียดชังและขับไล่หรือว่าจะเป็นนักโทษผู้ยิ่งใหญ่ที่ประชาชนยกนิ้วให้ก็สุดแต่ใจท่านสั่งมาก็แล้วกันนะครับ